เปิดชีวิตเชฟป้อมหลังหย่าสามีเรียกได้ว่านักโภชนาการและเชฟคนดังที่โด่งดังและมีชื่อเสียงจากการเป็นคณะกรรมการรายการ MasterChef Thailand สำหรับเชฟป้อมหรือหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลเจ้าของวลีเตือนแล้วนะ แล้วมันจะทันไหม ซึ่งเชฟป้อมเธอเป็นธิดาคนสุดท้องของหม่อมราชวงศ์เทพยพงศ์เทวกุล โอรสหม่อมเจ้าปรีติเทพพงศ์เทวกุลและนางประเทืองเทวกุลณอยุธยา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนจิตรลดา ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินี และระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังสำเร็จการศึกษาหม่อมหลวงขวัญทิพย์ได้เข้าทำงานที่บริษัทล็อกสเล่จนกระทั่งต่อมาก็ได้สมรสและอาศัยอยู่ที่สามีที่สหรัฐอเมริกา มีบุตรด้วยกัน 3 คน เมื่ออายุ 44 ปีก็ได้หย่ากับสามีและเริ่มประกอบอาชีพเป็นเชฟเต็มตัว เชฟป้อมเคยประกอบกิจการร้านอาหารมาก่อน แต่ภายหลังก็ปิดกิจการไปเนื่องจากวิกฤตการณ์ทางการเมือง ปัจจุบันเป็นนักออกแบบอาหารและเชฟ อีกทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับร้านอาหารทั้งในและต่างประเทศ และเจ้าตัวยังเป็นเจ้าของคอลัมน์สำรับซึ่งเกี่ยวกับตำราอาหารไทย ที่เขียนลงในนิตยสารพลอยแกมเพชร โดยเขียนเกี่ยวกับตำราอาหารไทยมาแล้วกว่า 250 สูตร เชฟป้อมมีชื่อเสียงจากการเป็นคณะกรรมการในรายการ MasterChef Thailand โดยวิจารณ์อาหารและควบคุมการทำอาหารของผู้เข้าแข่งขันด้วยท่าทีที่โผงผางและจริงจัง ซึ่งนอกจากเชฟป้อมจะเป็นหญิงเก่งและแกร่งแล้ว หลังจากที่เชฟป้อมตัดสินใจอย่างเด็ดขาดหย่ากับสามีและขอเลี้ยงลูกเองเพียงลำพังถึง 3 คนด้วยกัน และยอมรับว่าเก็บความอดทนไว้ในใจมานานกว่า 10 ปี รอให้ลูกชายคนเล็กอายุ 15 จึงตัดสินใจหย่า ซึ่งลูกๆเองก็ต่างเข้าใจดี เพราะว่าที่ผ่านมาลูกก็รับรู้ทุกอย่าง วันที่สถานภาพเปลี่ยนไปก็มีวิววิวแม้จะทำให้ใจมาเป็น 10 ปีแล้วก็ตาม ทุกวันนี้ยังคงคุยกับอดีตสามีเพราะว่าเป็นพ่อของลูก เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สายสตรองที่เก่งมากๆเลยล่ะค่ะ